พ่อคุณพ่อ
ว่า
โอ้
สัมพันธ์
นี่ล่ะคันสิดังบ่ยากเดะ
อืม
โอ้ยแต่ปีแล้วเขาก็ว่าดังไปแห้งแล้วนะพวกของค่ายมาหา
เต้
ดังวัดหนองคาย
เออพระเจ้าได้รถแมคโครรถสิบล้องวดเดียว
ดังไกล
ป๊า
พระเจ้าจังเล่นคักขึ้นนะ
ด
โอ้มาได้
พระใหญ่กล่องพระใหญ่แปลงแล้วจนเงืดพระเจ้าอ่ะ
ครับผม
พ่อบอกถูกจนเพิ่นได้รถแมคโครติพ่อ
ได้แมคโครกับสิบล้อ
ป๊าด
ก็หลังเงินไม่สามหมื่นเจ้าของดีใจ
บุ้ยได้ค่าบอกสามหมื่น้
โอ ยว่ะ
พ่อลงซะ
มาทักมาทวงสิบ่พ่อ
เนี่ยไปเห็นสิพระเขานำไปเอาเงินอยู่อุดร
ค่ะ
เพิ่นเห็นห้วย ต้นหัวจังเขาก้อนมาหน่อยไล่นี่อยากตายหรืออยากยั่งว่าสันเพิ่นบ่อยากให้ซื้อเลข คันได้ได้จะมาซื้อด้วยตัวเองแล้วว่าให้ผู้อื่นซื้อดีกว่า
อ๋อ เพิ่นให้บอก
ถ้าสั้นตาตายแล้ว
เพิ่นให้บอก เพิ่นบ่ให้ซื้อต้นพ่อ
เออเพิ่นบ่ให้ซื้อให้บอกผู้อื่นเอาเด้อว่าซั่นอยากใช้เงินมั้
โอ
ค่ะ
นได้ใช้อยู่ อันนี้บอกตรงๆแล้วนี่
ค่ะ เพิ่นให้บอกผู้อื่นบ่ให้ซื้อเอง
อืมบ่ให้ซื้อเองบาดนี้ลูกเมียเขาก็มาซื้อ ให้เขาซื้อเอาบาดที่เขาอยากได้
ค่ะ
แต่ว่าก็ได้โอ้ยได้เงินหลายแสนอยู่ย้ายนั่นอยู่หน้า
ถือกนี่บ่ได้ มีแต่หลักแสนตัวนี้เนาะพ่อ
เออ
โอ้ย
มาซื้อกล้วยตัวละสองสามแสนก็เอาเงินมือเจ้าได้เงินก็ได้ก็ใส่กัน
เพิ่นน่ะ
ลูกสาวเราเป็นคนมือหนัก
ถูกแห่ล้านเนาะ
อืม
อืม
เออ นี่ละการลูกศิษย์ของผู้ของ
บัดนี้ พ่อ หางวดนี้ งวดต่อไป
นี่ละ ตัวนี้ละ
ย้ำอีกแน่พ่อตัวใดจ้า
ตัวเก่านั่นละเอาละบอกสามเทียแล้ว เอามาบอกอีกเด้อนี่
ค่ะ
ย่ำหูบ่ได้
เอาหาอยากมาหาอีพ่อสิไปมาพ่ออยู่ไส
อาอยากมาเที่ยหลังจังอาถามปูนี่ก็ได้ดอก
เอาบ่
พ่อสัมพันธ์
พ่อใหญ่สัมพันธ์มันนวดน้ำแทงแม่นั่งดวงใจสุวรรณบุตรน่ะรวดน่ะ
พูน
ก็ลูกศิษย์ของปูนี่ละซุ่มเปิ้นมาเฮ็ดมาเบิ่งกันอยู่นี่
จ้า
ครับ
มาพ่อมานี่ดูอยู่แม่นบ่จ้า
ห่างมามาแต่เดือนไหนเหรอปู มาเดินเติบไปแล้วปู
ทั้งแรงแรงพุ่นละ
โอ้โชคดีต่อสันมื้อนี้มาพ้ออีพ่อนี่
แสงกะหนี อ๋อ
เดี๋ยวจะไปเล่นบ้านน้ำอยู่
กันไปเรียนบ้าน ก็คือล่องไปพูดละ
อยู่หน้าบ่พ่อ
หน้าคดกระดันนี่ที่ใต้บ้านไป เบื้องน้ำกันรอดได้ถามปูนี่เราไปเห็นที่เห็นฐาน อยู่คอกกล้วยอยู่ฟาร์มกล้วยฟาร์มละ
คุ้ยก็หลายอยู่คือเก่าบ่
สิบสามโถ
ฟังแต่ว่าฟาร์มโลด
เป็นในห้อยคือเก่าอยู่บ่เดี๋ยวนี้
นั่น
อ่า
เจ้าสู่จักเร่เนาะ
แม่ จำกันบ่ได้
คุณตาที่จำผมได้บ่เดี๋ยวนี้
บ่
เอาบ่จำบ่ได้เดี๋ยวค่อยสิไปเล่นน้ำ
ลงไปกุดกระดันเด้อ
ครับ
ยังว่ากันไม่เลี้ยงของมูนี่
พอ เอฟ ซี ของแท้บ่
อืม
<laughs>
มาในเมื่อเจ้าไปอัดใส่กล้องบักเผาซีนอกไปอีกแล้วก็
พอค้ากล้วยนำกัน
ของแท้อยู่หัน
โอ
หืม้ มีหอดบักพร้าวซี่นอ
นี่ผู้เราไปพิสูจน์แล้วนี่
โอ้ ก็ย้อนอีพ่อฝันแม่น
ข่อยอยู่กับหน้าตรงข่อยหากินเพื่อนเพิ่นมาบอกข่อยก็จังเลยเว้า
ค่ะ โอ้มีภูมิดี
อยู่กับมีภูมิย้อนเนาะ ปู่ก็ไปเห็นนี่จนว่า
เพิ่นให้เพิ่น
ภูมิดีเห็นบ่พ่ออยู่หน้าพ่อ
เออภูมิดีอยู่หันถามปู่ได้รอดนี่ผู้เพิ่นได้ไป
จ้าจ้า
ไปสันเขาสันป่าน้ำเนาะ
อืม เอาเอา
อืม
เอาปูไปสันเขาแล้ว
พ่อ คุณพ่อฝันแม่นแล้วว่านี่ภูมิดีภูมิเด็ด
ปู่ไปแล้ว พระเจ้าสิเห็นอยู่หรอก
พ่อ พ่อย้ำตัวเลขอีกรอบนะครับ ตัวเลขก็
โอ้ยเนาะที่ก้อยเว้าฮอดแค่สามอยู่บ่
ได้อยู่ครับเทียสามบ่เป็นหยังมาสั่น
แน่ หกแปดสี่
หกแปดสี่เขียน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 
อืม แต่พระเจ้าย้ำเอาเต้ตัวนี้ว่าต้องทิมนี่เลขสองตัวนี่
หกแปดสี่นี่
อืม
ตัดเลนบ่
สองตัวสามตัวเออเลขสามตัวชื่อในหลัง
ตัดเอาอยู่ในนี่บ่พ่อ หกแปดสี่เด้อพี่น้อง อีพ่อเราเว้าดูบ่ได้
หกแปดสี่หกแปดห้าจั่งสิบ่พ่อ
อืม เออในละแล้วแต่สิเอาอยู่ในเจนนี่ละเลขเนาะ
ค่ะ
มันบ่หนีกันไกล
โยมพ่อบอกรู้บ่ได้สี่เที่ยแล้ว
อืม
<laughs>
ที่เที่ยวเด้อ
ออกคือเก่าพ่อ
อืมมันออกก็ดีหรอก
เพิ่นเขียนแล้วนะ
อ๋อคือเก่า
คอยย้ำไม่อยู่คอยบอกลูกบอกหลาน
พ่อสัมพันธ์ฝันแม่น
อืม
อ๋อ
ลงไปฟาร์มกล้วยพุ่นละคันอยาก
ฟาด
ความ
ลงไป
มาเฮามาพ่ออี
คุ้ยติ
อืม
พ่อฝันแม่นแล้ว
กุดกระดัน
ฝันแม่น
อืม
มือหนักพร้อม
อืม
ตบยุงบ่ได้หัวสักกิน
<laughs>
<laughs> ตบยุงให้หมู่บ่ได้
พอมือหนัก
มือหนักอืม
โอ้เจ้าสิหูจักข่อยอยู่ติ
ครับ
อยู่บ้านไหนบ้านนี่
เดี๋ยวให้ท้ายให้ท้ายนี่แล้วก่อน
คันเพิ่นเอ้ยสิโอโลดดิบาด
ให้ท้ายคลิปแล้วก่อน
ทายแล้วก่อน
อืม
อืมเอาสัมภาษณ์ข่อยไว้ว่าพวกมาซื้อกล้วยน้ำมา
สัมภาษณ์ไว้ อืมบ่เป็นหยังตัวคันสิไปเรียนนำเฮาจักแล้วหามักเกิดบ่แน่ดิคุ้ยก็ได้
โอ้สิรับแล้ว
เออไปรถ
อ่า
ที่
ครับ
แต่ว่ากล้วยข่อยมันไม่ได้อยู่ฟาร์มเดียวกันทั้งอยู่ที่เหนือบ้านทั้งตะเวนตก
อ๋อก็เขียน
แม่นบ่
ครับ
บ้านทั้ง
ตัวนี้
แม่นตอน
อยู่
นี่นี่
พ่อ
ครับ
กับหน้าหลาย
พอ
พ่อแม่นบ่ครับ
ครบบ่นี่
ครบบ่
พ่อลุงพ่อลุง ครบบ่นี่
นั่นแหละ ตัวเด่น
เอาสองตัวคือว่าอีหยังแปดสี่แปดห้าบ่
เมื่อเจ้าเอาขึ้นลงเอาเด้อกับมันนี่
หกแปดห้านำ
หกแปดห้าน้ำตัว
ก็ได้นี่ นี่
เขียนต่อเขียนใส่เลย
ขึ้นลงเอา
เก้าสี่
ขึ้น
หกแปด
เอาเขียน
ลงเอา
ห้า
เขียนเขียน
ขึ้นลงเอา
เดี๋ยวเดี๋ยว
งวดก้อนก็จะบอกเรื่องสองตัวสามตัว
เขียนตัวใดใส่
หกแปดห้าแล้วก็
เลยงวด
หกแปดห้าแล้วก็แปดสี่แปดห้า
แปดสี่แปดห้า
ลูกเอาใจว่าผู้สั่น
โอ้คือตัวน้อย
ว้าเจ้าได้มาใส่ห่วยกูมีสูตรรู้กูนั่งกูบ่บอกคนเด้อ
แปดสี่แปดห้า
แม่น
สั่น
แม่น
แม่นบ่พอ เราบ่บอกเราบ่เว้าเรื่องเลขตัวเลขนี่บาดนี้มีแต่ยกกระดาษให้เบิ่งโลดแม่นบ่
เออ
แปด
พอบาดนี้
เรียนโลดเบิ่งเอานี่ละ
สี่แปดห้า
แน่
เฮาไปซื้อก็เรียนจังซี่ละ
เอา เอาพ่อจับพ่อลุงจับพ่อลุงเกินพ่อลุงให้เจ้าสิ้นหูก่อนเนาะ
มันก็แปดสี่ แปดสี่เก้าสี่มันก็แล้วแต่สิซื้อหรอกเลข
อืมนั่นเก้า
ฮะ
เด้อ
สี่กับบ่ลงให้เรา
อ่า
แล้วแต่สิเฮ็ดเอา
อวยหัวเอาเนาะพ่อ
เราอวยหัว
อืม
หกแปดสี่เก้าแปดสี่เด้อพี่น้อง
อืมมู่เจ้าสิโศกตัวนี้
พ่อหมุนมา
ทำไมโศก
ครับ
ทางนี้นะคะ
มู่เจ้าเด้นี่
พ่อหมุนไปพุ่น
อ่าโอ้โศกแล้วโศกแล้ว
ทางนี้ได้ไหม
โศกแล้วพี่น้องข้างนั้นน้ำ
โอ้
เพิ่นบ่ทันเห็นพ่อหมุนไปทางนั้นบาดนี้กระดาน
อ๋อ นี่บอก
พูนรับทราบอยู่พุ่น
ห่วย มันมาขายเหล็กตัวนี้
<laughs>
ว่าพวกมา
หกแปดสี่นะครับ
ฟ้านเฮาคือดวงดีแถมว่าพ่อคุณพ่อ
ว่า
โอ้
สัมพันธ์
นี่ล่ะคันสีดังไม่ยากเด้
อืม
แปดสี่แปดห้า
โอ้ยแต่ปีแล้วเขาก็ว่าดังไปแห้งแล้วนะพวกของค่ายมาหา
เต้
ดังวัดหน้องคาย
เออพระเจ้าได้รถแมคโครรถสิบล้องวดเดียว
ดังไกล
ปา
พระเจ้าจังเล่นคักขึ้นนะ
ด
โอ้มาได้
พระใหญ่กล่องพระใหญ่แปลงแล้วจนเงืดพระเจ้าอ่ะ
ครับผม
พ่อบอกถือกจนพ้นได้รถแมคโครติพ่อ
ได้แมคโครกับสิบล้อ
ปาด
ก็หลังก็ไม่สามหมื่นเจ้าของดีใจ
บุ้ยได้ค่าบอกสามหมื่น้
โอ ยว่ะ
พ่อลงซะ อ่ะ
โอ
นี่อัน้นี้ผ่านมาแล้วระวังมันช่วงมันนั่นดังๆนะปู่
คือสิฟันแม่นคักเนาะ
อยู่หน้าก็
แล้วพ่อถ้าภาพนิ่งนะคะ
คุณพ่อนี่
โอ้โชคดีตัวนี้เนาะเหลียวเห็นแต่อยู่พุ่นก็รู้แล้ว สายตาเห็น
โอ
โอ้้แต่กี้เอื้อนว่าพ่อลุงสัมพันธ์
พูดถึงมัน
คิดออกไปเนาะ
อืม
ขึ้นออกไปพ่อ
บัดนี้
ผมอยู่บ้านแดง
เอาขึ้นติ๊กตอกติ๊กตอก
คึด ติ๊กตอกติ๊กตอก
โอ้ย
เราจำมาได้เราลืมแล้ว
อืม
มันเอาปืนบ่
เออ
เออนั่น
นั่น
จำเสียง ไอ้นี่เราก็ถือว่าตู้ขาด่วนเนาะบ่ <laughs> ก็ได้เจ๊งเลยดิ
เอ้า
โอ้ มาเจอของจริงแล้วพี่น้อง อ่า
เอา
บอกถือกจนได้รถแมคโครเนาะ
อืม
ก็บอกกับเจ้าถือกิหลีซุมนั่นพระยาย
จน ครับ
เอาพ่อ
กองพระยายแปง
ว่าจังไดก็บอกผู้ใด ถือได้รถแมคโครเว้าสู่ฟังแหน่จ้ะ
พระยายกองบ้านเมืองหมีก่อนกวนวัน
ครับ
กับพระยายแปงบ้านน้องแก้ง น้องค่ายเด้อ นี่ตำบลเมืองหมีนี่
อืม
ค่ะ
ทั้งบ้านเมืองคุก
เพิ่นได้ซื้อรถอีหยังก็พ่อ
ครับ
เพิ่นซื้อรถแมคโครคันหนึ่งได้กับ รถสิบล้อคันหนึ่งรถแก่หินน่ะ
ครับ
เขาเจ้าได้อีหลีเติบอยู่เขาเจ้าลงทุนกันโอ้บอกหกเจ็ดหมื่นพุ่นน่ะแปดหมื่นพุ่นน่ะ เขาเจ้านำมาหาเงิน อยู่ทั้งดงเกษมปีนั้นมันวัดป่ามันดังเนาะดงเกษมจานสุพรรณ มาในเพิ่นมาหาก็อีกบาทนี่ ก็ไถหน้าปลดแล้วก็คาดหน้าพวกดำหน้า ไปขึ้นไปกินข้าวกันมัน คนหูจักกัน กินข้าวอิ่มแล้ว บาดเพิ่นถึงเมียไว้ได้ถามเอาว่าซั่น มีของดีๆบ่ว่าซั่น โอ้ยอีกแล้วเนาะว่าซั่นหรอกเฮ็ดจังได๋คือว่าซั่น ข่อยฝันเกี่ยวมาเจ้าสองคนนี่มาหาข่อยมันขึ้นว่านนี่ เมื่อเจ้าขึ้นกกแดงต้นนั่นเหรอกอดก็ลงมากั้งจ้องอันนี้โดนลงมาแต่ปลายแดงสูงสูงพุ่น เพิ่นก็เลยตีใส่เลขเพิ่นคิดบ่ออกว่าโอ้ยเก้าสองมันเจ้าซื้อเถอะแม่ว่าซั่นมันสิลงขี้ดินมันต้อนว่าก็เจ้าก็ได้อีกมันก็ได้
ครับ
ลงดนก็กลับเงินมาให้อีก
เอา ก็เป็นอันว่างวันนี้เอาพอลุงยกให้อีกอีกให้น้องเองเนี่ย
เอาตอนนี้เราลองเบิ่ง
เอา ตัวมากคักตัวใด
นี่ละขันสามตัวนะ
ครับ
มาเลขบ่เก้า สี่ เก้าหาไม่เท่าที่
อ๋ออยู่ใส่ละ
ว่าให้
เอา
เก้าสี่เก้าห้าบาท
เรียนหลายตัวได้เลขนะ
เว้าผิดดิไหนเก้าสี่อยู่ไส
อันเก้าสี่ก็ได้
เราให้อวยหัวขึ้นแล้วบอกบอกว่าหกนั้นเป็นเก้าก็ได้
ไอ้เสื้อเก้าสี่ก็ได้
ขึ้นมันลงนะ
ครับ
เลขตัวนี้นะ
อ่าแปดสี่เป็นเก้าสี่สิบอก
อืม
เออมันมันได้เนี่ย
พ่อ
ครับเอา
เก้าสี่เก้าห้า
เท่านั้นนะเลขหนึ่ง
เอาแปด
อ่า
อ๋อ
สี่เก้าสี่เก้าห้าก็แล้วกันเนาะ
นี่เลขของไฟเนี่ยอันนี้ เอาคือไอ้เนี่ย
ค่ะ
เอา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 
เก้าห้ากับเข้ากันกับเลขเก่ง
เนื้อนี่ละ
เอามันมันได้อพี่น้องเด้อโอ้ย
ซื้อให้มัน ถ้าว่าเลขตัวนี้มันเล่นได้อยู่เลยนี่ผู้เล่นสองตัว
ซื้อให้ ซื้อหลายปานใดขอให้ซื้อหลายปานใดนี่
โอ้ยเล่นเอาที่มักตัวละพันสองพันก็แล้วแต่หมู่เจ้าอันนี้ ให้
ถ้าแม่น
ครับ
ยกกับผู้เล่น
พ่อนี่เสียวลายไปไหนพ่อ
ว่าเขาไม่พอซื้อได้ที่พอเล่นมักเต็ม
ลายไปไหนจ้า
เล่นมักแสนได้นี่เล่นเลขเด้อถ้าแม่นพอซื้อได้ถ้าไปพอซื้อพอซื้อบ่เป็น
บู
อือ
บอกสิ
ค่ะ
พอซื้อเลขบ่เป็น
เสียวให้ได้เป็นแสนเลยบ่พ่อ
โอ้ย
เออ
มือหนักเนาะอีพ่อ
ใจพรน่ะ
สุดยอดเลย
ใจพรใจหนักกว่าได้คันเรียนน่ะ
ใจ คันได้ซื้อบ่ซื้อหน่อยเนาะพ่อ
บ่ซื้อน้อยก็ยังว่างถือแสนหาแล้วก็มันได้เงินโน้ยข่อยใส่สิมา
ถ้าแม่นเจ้ามือจ่ายนี่เสียชีวิตแล้วติพ่อ
เข้ามาจ่ายเสียชีวิตพร้อม
อ๋อ
อ้าว